ขอเชิญท่านเข้าสู่ช่วงเวลาที่น่าสะพรึงกลัว ได้ณบัดนี้ ในตอนที่มีชื่อว่า โกศอัฐิที่หายไป
ถึงบ้านเธอแล้วเหรอ
ใช่ เธอลงมาสิ นั่นแม่ของฉันเดินออกมารับแล้ว สวัสดีจ้ะแม่
ไหว้พระเถอะลูก อ้าว แล้วนั่นเพื่อนเราเหรอ
จ้ะแม่ จำปา นี่แม่ของฉัน
สวัสดีค่ะคุณแม่
จ้าไหว้พระเถอะลูก มามามา เข้าไปในบ้านกันก่อน บ้านนอกก็แบบนี้แหละจ้ะ เงียบเงียบไม่ค่อยคลึกคลื้นเหมือนในกรุงเทพ บ้านชั้นเดียวอยู่แบบสบายสบาย นั่งเลยจ้ะ เดี๋ยวแม่จะไปหาน้ำเย็นๆมาให้ดื่มนะลูก
นั่นไง บ้านฉัน น่าอยู่ไหม นี่เดี๋ยวคืนนี้เราจะนอนกันตรงนี้นะ แม่จะนอนตรงมุมโน้น บ้านฉันน่ะเป็นห้องโล่งๆ ไม่มีห้องนะจ๊ะ เป็นบ้านโล่งๆ อยู่กันแบบง่ายๆ รอบบ้านก็เป็นญาติๆกันทั้งนั้นล่ะ อ้าว นี่ยายจำปา เธอเป็นอะไร นั่งจ้องโกรธกระดูกอยู่ได้ อ้าว ตกใจอะไร
ก็ฉันไม่เคยเห็นนี่นา
เอ้า
บ้านอื่นเนี่ยเขามีแค่สองสามใบ แต่บ้านเธอมีเยอะมาก นับรวมๆกันแล้วอะเกือบเกือบจะยี่สิบเลยนะ
ก็ญาติพี่น้องของแม่ฉันเยอะ แม่ฉันเนี่ยเป็นลูกคนสุดท้าย มีพี่น้องสิบห้าคน ทุกคนก็ตายหมดแล้ว แม่ฉันก็เลยเอากระดูกของพี่ๆมาเก็บไว้
โอ้ยบรรยากาศน่ากลัวจัง ยายพึ่งก็ไปอาบน้ำ แม่ยายพึ่งก็ไปคุยที่บ้านของญาติ แล้วเราก็นั่งอยู่ในบ้านคนเดียวอ่ะ ขนลุก
ไม่ต้องกลัวหรอก
ว้าย
ตกใจอะไรเหรอคุณ
คุณคุณคุณเป็นใครอะคะแล้วแล้วทำไมอะ เข้ามาอยู่ในบ้านเพื่อนของฉันได้อะ แล้วแล้วแล้วคุณจะเข้ามาทำอะไรอะ
ผม อยู่ที่นี่ บ้านของผม
อ้าว นี่บ้านของคุณเหรอคะเนี่ย เออแล้วแล้วทำไมยายพึ่งไม่เห็นเล่าให้ฟังเลย
น้องสาวของผม คงจะลืมผมไปแล้วล่ะ ช่างเถอะ
เอ๊ะ
สงสัยอะไรอย่างนั้นเหรอ หา
คุณ คุณชี้ไปที่หิ้งที่ไว้โกรธ คุณต้องการจะบอกอะไรกับฉันน่ะ
มันหายไปไหน ทำไมถึงไม่เอากลับมา คุณ คุณต้องช่วยผม ช่วยให้เขาเอากลับมา เอามาไว้ที่เดิม คุณต้องช่วย ช่วยผม
จำปา จำปา เธออยู่ไหนอะจำปา
อ้าว คุณ คุณคะ ไปไหนแล้วล่ะ
จำปา อุ๊ยฉันเดินหาเธอตั้งนานแล้วนะจำปานี่เธออยู่ไหนเนี่ยจำปา
เธอจะเอาอะไรอ่ะ
เปล่าฉันถามดูเธอเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จหรือยังจะได้เข้ามาอาบน้ำ ฉันน่ะจะอาบเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะได้ไปกินข้าวด้วยกัน
จ้า
<laughs>
คุณ นี่คุณเดินเข้ามาตอนไหนเนี่ย เมื่อกี้เนี้ย คุณหมายถึงว่าคุณตอนที่คุณเดินออกไปอ่ะฉันก็ไม่เห็นคุณ แล้วอยู่ๆคุณก็เดินเข้ามา
ก็บ้านของผม ผมจะมาตอนไหนมันก็ย่อมได้
ฉันไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้น ฉันหมายถึงว่านึกจะไปก็ไป นึกจะมาก็มา แถมมาแบบไม่ทันตั้งตัว ประตูทางเข้ามันอยู่ด้านโน้น แล้วคุณเดินมาด้านไหนล่ะ
<laughs> ผมก็เดินเข้ามาทางประตู แต่คุณไม่ทันมองเองตั้งหาก
ไม่จริง ฉันน่ะนั่งหันหน้าไปทางประตู นั่งหันหลังให้กับฉันตั้งโกรธกระดูก
<laughs> เอาเถอะ คุณนอนเถอะ ผมก็ง่วงแล้วล่ะ <laughs> นอนสิครับ นอนเลย <laughs>
หนูจำปา นอนทั้งๆที่ยังไม่อาบน้ำเหรอลูก
นั่นสิแม่ เรียกเท่าไหร่ก็ไม่รู้สึกตัวแปลกจัง
เอ๊ะ เพื่อนลูกยังหายใจอยู่ไหมเนี่ย
อุ๊ยแม่ ยายจำปาหายใจอยู่ แม่ดูสิแปลกจังเลย ยายจำปาก็ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนนะ
อืม หรือว่าจะไม่สบายแล้วเนี่ย
เออหนูลองเอามือคลำตัวดูก็ไม่ร้อนนะแม่
เอาเอาถ้าอย่างนั้นนะแม่ว่าปล่อยให้เพื่อนเขานอนไปก่อนเถอะ แม่จะนอนบ้างละ ง่วงแล้วล่ะ ไปแม่ไปนอนก่อนนะ
จ้าแม่
ท่านผู้ฟัง กำลังอยู่กับเรา ทีมงานค้างคาว
ที่ไหนกันเนี่ย ทำไมมันถึงได้มืดแบบเนี้ย ควันสีขาวๆเต็มไปหมดเลย
คุณ
เอ๊ะ คุณ เออคุณนั่นเอง
<laughs> ผมเอง
แล้วที่นี่มันที่ไหนกันนะคะ แล้วทำไม เออฉันถึงได้มาอยู่ที่นี่อ่ะ แล้วคุณก็มาที่นี่ด้วยอ่ะ
บ้านผมเองคุณจำไม่ได้เหรอ นั่นไง บ้านผม ตรงที่เรายืนอยู่เนี่ย มันหลังบ้าน ตรงหน้าเราคือท้องนา บ้านของผม ทำนา คุณดูสิ
อ้าว ควันสีขาวๆหายไปแล้วอ่ะ เอ๊ะ นั่นมันท้องนาจริงๆด้วยอ่ะ
ชอบไหมล่ะ
อืม
คุณพยักหน้า งั้นก็แสดงว่าคุณชอบที่นี่ อยู่ที่นี่เลยไหม อยู่กับผมที่นี่ ไม่ต้องกลับไปหรอก
ฉันต้องทำงาน อยู่ที่นี่ไม่ได้หรอก แต่ว่าวันไหนที่ว่างอ่ะ ฉันจะมาเที่ยวที่นี่อีกนะ
อย่างนั้นเหรอ <laughs>
อ้าว แล้วนั่นคุณจะเดินไปไหนคะ
เข้าบ้านสิ เข้ามาสิ
ค่ะ เอ๊ะ แล้วทำไมคุณไม่เดินเข้าบ้านทางนี้ล่ะคะ ทางประตูเนี่ย คุณจะเดินอ้อมไปทางไหนอ่ะ มาทางนี้สิคะ
คุณเดินเข้าทางประตูนั่นแหละ ผมจะเดินอ้อมไปอีกทาง ผมเข้าบ้านทางนั้น ไม่ได้
แปลกจังเลยคุณนี่ เดินเข้าบ้าน แทนที่จะเข้าทางประตู อ้าว คุณ
<laughs> เห็นไหม ว่าผมเข้ามาในบ้าน เร็วกว่าคุณอีก
แล้วคุณเข้ามาในบ้านทางไหนเนี่ย มันมีทางเข้าบ้านทางเดียวก็คือทางประตูเนี่ยนะ
ช่างมันเถอะ คุณมานั่งตรงนี้สิ
คุณจะชวนฉันไปนั่งตรงชั้นนั่นน่ะเหรอ ไม่เอาอ่ะ นั่นมันที่วางกดกระดูกนะ ฉันไม่ขึ้นไปนั่งหรอก คุณนี่เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง
<laughs> ไม่เห็นเป็นอะไรเลย มีที่ให้นั่ง ก็นั่งสิ
ไม่อะคุณนั่งไปเถอะ เออ แล้วถามหน่อยสิ ชั้นบนนั่นน่ะ มีโกฐกระดูกวาง แต่ตรงที่คุณนั่งเล่นนั่นน่ะ ไม่มีโกฐกระดูกวางหรอ
ตรงนี้มันที่ของผม
ที่นั่งทั้งบ้านทำไมไม่นั่ง มันนั่งอยู่ตรงนี้ คุณนี่แปลกคนจังเลยนะคะ
<laughs> ช่างผมเถอะ แล้วคุณ อย่าลืมเรื่องที่ผมบอกให้ช่วยนะ อย่าลืม
นี่นี่เดี๋ยวกันสิ อย่าเพิ่งไปสิ
อย่าลืมนะ อย่าลืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือฉันงงอะค่ะ คือคุณจะให้ฉันบอกกับน้องสาวของคุณว่าให้เอากลับมาเร็วๆ แล้วอะไรล่ะ ที่คุณบอกให้เอากลับมาน่ะ แล้วฉันจะบอกกับยายพึ่งว่ายังไงอะว่าคุณสั่งให้เอาอะไรกลับมา
คุณบอกกับน้องสาวของผม ตามที่ผมบอกก็แล้วกัน ผมไปละ
อ้าว คุณ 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 อะไรกันน่ะ เมื่อกี้นี่เพิ่งจะเดินเข้ามา ตอนนี้เดินออกจากบ้าน อะไรกันเนี่ย คุณ คุณ
จำปา จำปา ตื่นได้แล้วเช้าแล้วนะ จำปา จำปา
ฮะ ฮะ
อุ้ยเธอตกใจหมดเลย
อ๋อ คุณ นี่คุณ อย่าเพิ่งไปสิ ยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะ
เดี๋ยวก่อนอะไรกันเนี่ยเฮ้อจำปานี่เธอละเมอ
ก็ ฮะ อะไร ฮะ
นี่อะไรอะไร ฉันเขย่าตัวเธอขนาดเนี้ย เธอรู้สึกตัวหรือเปล่าฮะ
เออเออคือ
ก็ใช่นะสิฉันเอง เธอละเมอหรือว่าฝันน่ะ
ฉันฝันน่ะ
โอ๊ย
เฮ้ยตายแล้ว นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย เฮ้ย นี่เสื้อผ้าฉันยังอยู่ในชุดเดิมเหรอ
ก็ใช่นะสิ เมื่อวานนี้ตอนที่ฉันอาบน้ำเสร็จ เดินออกมาจากห้องน้ำ ฉันก็เห็นเธอนอนหลับ ปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น ฉันคิดว่าเธอคงจะเหนื่อยกับการเดินทาง ฉันก็เลยไม่เรียกปล่อยให้เธอนอนหลับไง
เดี๋ยวนะ ฉัน ฉันจำได้ว่า
จำอะไร
ก่อนที่ฉันจะนอนแบบไม่รู้ตัว
เออ
ฉันคุยกับพี่ชายเธอด้วย
พี่ชายฉัน
ทำไมเธอต้องทำหน้าตกใจด้วยล่ะ ฉันน่ะคุยกับพี่ชายของเธอจริงๆนะ เขายังบอกกับฉันอีกว่าให้ฉันน่ะช่วยบอกเธอว่าให้เอากลับมาเร็วๆ แล้วก็เอากลับมาไว้ที่เดิมด้วย
จริงเหรอยายจำปา ที่เธอบอกว่าเธอคุยกับพี่ชายของฉันน่ะ
ใช่ ฉันน่ะยังบอกเลยว่าไม่เห็นเธอเล่าให้ฉันฟังเลย
ฉัน เออคือ
แล้วอยู่ๆอ่ะพี่ชายของเธอเขาก็เดินออกไป ฉันเนี่ยเรียกเท่าไหร่ก็ไม่หันหลังกลับมาเลย นี่ยายพึ่ง
ฮะ
ทำไมต้องถอนใจแบบนี้ด้วยอ่ะ
เออ
มีอะไรหรือเปล่า
คือคือ
เอออีกเรื่องหนึ่งนะพี่ชายเธออะเขายังชวนฉันขึ้นไปนั่งอยู่บนนั้นเลยอ่ะ
ฮะบนไหน
แล้วก็ชวนฉันอ่ะอยู่ที่นี่ด้วย
อ๋ออ๋อ แม่
หนูจำปาจ๊ะ ผู้ชายที่มาคุยกับหนูน่ะ ใช่ผู้ชายในรูปนี้ไหมจ๊ะ
ไหนคะ อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะแม่ เอ๊ะแล้วทำไมที่ใต้รูปถึงได้เขียนวันเดือนปีเกิดล่ะคะ แต่เอ๊ะพี่ชายเธอเกิดมาหกเจ็ดปีนี่นาแล้วจะเป็นพี่ชายเธอได้ยังไงกันน่ะ
เออ คือมันไม่ใช่วันเกิดพี่ชายฉันหรอก
หืม
แต่มันเป็นมันเป็นวันตายของเขา
อืม โกดกระดูกของพี่ยายพึ่งนะตกลงมาแตก แม่กำลังไปหาซื้อโกดใหม่อยู่ ร้านเขาจะเอามาส่งวันนี้แหละลูก